คุณย่า มาสเตอร์และกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ถือว่ามาคุยกันนะคะเล่าเรื่องประสบการณ์ครั้งแรกไม่ได้คิดจะมาหรอกเพราะว่าน้องนะบอกให้มาเป็น10 ปีแล้วแต่ตัวเองติดทำงาน นะคะแต่เช้าทุกวันทุกวัน จนในที่สุด น้องไปรักษาคุณแม่ นะคะ เราต้องเปลี่ยนเวรคุณพ่อเสียคุณแม่อยู่ในป่าคนเดียวนะไม่มีรถไม่มีอะไรมาเพราะอยู่กลางสวน น้องก็จะใช้วิชาของคุณย่าเนี่ยช่วย กู้ชีวิตคุณแม่ได้หลายครั้งพอเราไปเปลี่ยนเวรกับคุณแม่ไปเปลี่ยนเวรกับน้องทีไรคุณแม่ถามว่าน้องบ้าหรือเปล่า คุณแม่จะถามอย่างเงี้ยเพราะคุณแม่ไม่เชื่อน้องมาจับมาทำอะไรให้พอไปทีไรอ่ะจะเปลี่ยนทุกเสาร์อาทิตย์นะคะพอทำงานเสร็จเที่ยงวันก็ไปเปลี่ยนเวรกันนะคะเพราะน้องต้องอยู่กับพี่ชายที่พิการแล้วคุณแม่ที่สูงอายุแล้วคุณแม่กำลังสิ้นหวังพูดตรงๆคุณพ่อเสียเนี่ยท่านอยู่ด้วยกันมา70 ปีอ่ะท่านก็สิ้นหวังเหมือนอะไรหมดอะไรแต่อยากข้าวไม่ทานอะไรไม่ทานแล้วป่วยเป็นเบาหวานถึง40 ปีนะคะ ท่านก็ถามว่าไปทีไรน้องบ้าหรือเปล่าเนี่ย นะน้องก็จับให้จับให้ทุกครั้งในที่สุดเหตุการณ์เปลี่ยนไปคุณแม่ พอคุณแม่แบบหายใจไม่ออกอะไรเรียกหาใครคนแรกเรียกหาน้อง เพราะคุณแม่เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆกู้ชีวิตได้หลายครั้งหลายครานะคะ แล้วก็ช่วยจับสิ่งที่แฝงน่ะออกได้หลายครั้งนะคะแม้กระทั่งเพื่อนบ้านมาเนี่ยแสดงอาการเลยเขาไม่ได้อวดอุตรินะคะแต่น้องเล่าให้ฟังเห็นชัดๆเลยมาถึงเนี่ยบางทีจับออกเนี่ย ร้องโวยวายขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าอย่ามาไล่หนูออกไปอย่ามาไล่หนูออกไปเพราะคนคนนั้นเขาป่วยเขาไอไอตลอดนะคะไอแล้วเจ็บคอเป็นแรมเดือนแรมปีของเขาเขาบอกเขาเป็นมาอย่างนี้ทั้งปีแล้วไปหาหมอก็ไม่หายน้องก็บอกเอานั่งดูซิแล้วเขาก็จับให้จับให้เขาก็โวยวายบอกอย่ามาไล่เขาออกเขาอยากอยู่กับคนคนนี้ น้องก็ถามว่าถ้าอยู่อย่ารังแกเขาได้ไหม เขาก็บอกได้ถ้าไม่รังแกเขาก็โอเค ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นคนเนี้ยไม่เจ็บคอไม่ไอไม่ระคายไม่ต้องไปหาหมออีกเลยนะคะ แต่แล้วพอตัวเองเกษียณก็เอามาป่วยหนักมากตอนนั้นอะ ด้วยแพ้ยาโควิดเข็มที่3ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยเป็นมันรวมกันหมดเพราะตัวเองเคย ใช้ร่างกายเยอะอย่างที่ย่าบอกเคยไม่นอน3 คืนติดต่อกัน4 วัน 3 คืนตอนนั้นทำทีสี่จะต้องให้เสร็จเพราะเราเลี้ยงลูกอ่อนด้วยแล้วเราจะต้องจบมาทำงานด้วยอยู่เอกชนเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งให้ทันให้จบให้ทันเวลาให้ได้อะไรอย่างเนี้ย แล้วก็พอจบมาเราก็ไม่มีเวลาพอไหนจะงานมากมายที่แบบ มันจะมีกิจกรรมเยอะดึกๆเที่ยงคืนเนี้ยไม่เคยนอนก่อน 2:30 จะติดกับการอ่านหนังสือการอะไรถ้าทำกิจกรรมอะไรเสร็จก็จะอ่านหนังสือนอนหลังตี 2:30ทุกวัน ข้าวเช้าไม่เคยทานอันนี้ใช้ชีวิตผิดอย่างที่ย่าพูดพอคุณย่าพูดปั๊บโอ้โหใช่เลยค่ะใช่แล้วเราใช้ร่างกายจนเกินไปแล้วเราก็ไม่ได้พักผ่อนพอตอนหลังคุณพ่อเสียนี่เราเสร็จจากงานเราก็วิ่งไปดูคุณแม่กลับมาถึงก็คือตี 1ตี 2อีกตี 5ก็ออกไปทำงานอย่างเนี้ยมันก็คือใช้ชีวิตเกินเพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้วตรงนี้ที่คุณย่าพูดนึกถึงปั๊บเลยทีนี้พอมารักษา มาครั้งแรกบอกตรงว่าเหมือนตัวเองไม่ได้อะไรเหมือนตัวเองไม่ได้แต่คนอื่นเขาได้เราฟังไม่รู้เรื่องนั่งข้างหน้าเสนอหน้ามานั่งเพราะอยากฟังอยากได้แต่ฟังทีไรก็หลับ กินยาหยุดกินยายาที่หมอให้มาหยุดหยุดเลยไม่กินเพื่อจะนั่งฟังคอตกอย่างเงี้ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็พยายามฝืนตัวเองจดจดจดกลับไปอ่านไม่ออกเพราะว่ามือก็เจ็บมือเนี่ยปวดมากปวดจนแบบหมอหาสาเหตุไม่เจอปัจจุบันไม่เชื่อหมอนะคะเชื่อคุณย่าเชื่อกับหลวงพ่อที่วัดที่เคยรักษามาจะเชื่ออยู่แค่2ท่านเท่านั้นหมอให้ยามาไม่ได้กินยาหมอไม่ได้กินยาหมอมานานละเลิกเลยนะคะอ้าวเสร็จแล้วกลับไปก็พยายามฝึกไว้เลยนะคะบอกตรงๆเราฟังไม่รู้เรื่องไปอ่านเยอะๆอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจทำไปเถอะ ที่มาสเตอร์สอน10 นาทีเนี่ยตัวเองทำเป็นชั่วโมงไงนะเท้าซ้ายเท้าขวาทำมันอยู่นั่นแหละทำมันทุกพยายามทำจนในที่สุดเราไม่รู้หรอกไอ้ที่เราปวดเยอะๆเนี่ยมันดีขึ้นมาสเตอร์ไมตรีบอกไปรักษาที่บ้านคุณย่าไม่มีปัญญาไปพูดตรงๆจับข้างขวาเนี่ยมันปวดมันปวดไปหมดมือเปิดขวดไม่ได้ปัจจุบันเปิดได้แล้วค่ะอย่างเนี้ยค่ะ นิ้วใหม่มาก็จริงแต่ก็ดีขึ้นไหล่มาติดก็จริงแต่ก็ดีขึ้นมาสเตอร์มาจับให้ดีขึ้นเห็นผลค่ะมาสเตอร์แขไขมาครั้งที่2อ่ะมาถึงเราก็รีบทำกุศลตะขาบกัดค่ะ โอ้ยปวดก็รีบจับตัวเองตัวเองใหม่ๆอ่ะเพิ่งผ่านไปได้เดือนเดียว มันก็เจ็บเจ็บคันคันปวดปวดอยู่ก็วิ่งขึ้นมาหามาสเตอร์แขไขมาสเตอร์แขไขจับให้พอจับเสร็จคลายออกมันก็ไอ้จุกมันก็หายไปแล้วเธอนมมันโผล่อีกมาสเตอร์ก็จับอีกทีหนึ่งมันก็หายไป อาการปวดไม่มีแต่คันจิ๊บจิ๊บจิ๊บพอผ่านไปได้ 2-3 วันเราเห็นวงแดงอ่ะหนังลอกเลยค่ะ อันเนี้ยหายจริงเชื่อค่ะแล้วที่มาจับเนี่ยมานะอาการตัวเองมักจะออกวันโกนวันพระไม่เคยรู้หรอกถ้าเมื่อไหร่ลืมว่าเป็นวันโกนวันพระสิ่งที่ฟ้องคืออาการปวดกำเริบปวดจริงๆ เจ้ากรรมนายเวรเยอะค่ะทำกรรมไว้เยอะค่ะเขาเอาคืนเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เผาป่าเผาอะไรนะทำจับปลาไม่ได้จับเป็นพันตัวนะจับเป็นล้านตัวมั้งนะคะจะทำอย่างนั้นก็เลยรู้ตัวเองนะพอปวดปุ๊บเรารู้แล้วอ้าวตั้งใจจะ มา ทำกุศลวัน วันพระจะใส่บาตรถ้าลืมอ่ะรู้เลยปวดเอามาดูปั๊บเพราะมีคนมาท้วงก่อนวันนี้ทำไมเราปวดจังเขาบอก วันนี้วันโกนนะตอนไปรักษาที่วัดวันนี้วันพระอ๋อเราเข้าใจแล้วมาที่นี่มันกันปวดจังมาเตอจับนอนหลับได้ค่ะสบายขึ้นนะคะแล้วที่เราได้ทำตัวเองเนี่ยที่เห็นผลก็คืออย่างปวดศีรษะทุกวันนี้ไม่เคยทานยาค่ะพอปวดก็จับ มันหายอ่ะตอนแรกก็เอ๊ะเราอุปทานหรือเปล่าเราคิดไปเองหรือเปล่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเอ๊ะก็เหมือนเดิมมาที่นี่เหมือนกันปวดจี๊ดเข้าไปในศีรษะ ก็จับบำบัดก็หายค่ะ ก็บอกโอ้เชื่อจริงๆค่ะยอมรับเพราะทุกอย่างเนี่ยเคลื่อนไหวได้มือยอมรับว่าเคลื่อนได้ ไอ้ที่ figure ที่ใส่เนี่ยมีหมดค่ะตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ก็ใส่นิ้วนี้นี่ก็ใส่นิ้วนี้ก็ใส่หมอทำให้หมดเลยค่ะหมอจ้องอย่างเดียวคือคุณต้องฉีดสเตียรอยด์ ไม่คุณต้องผ่า แล้วหมอพูดว่าไงเปล่าคุณกลัวอะไรทำไมคุณไม่ฉีดคุณฉีดแล้วคุณก็หายปวดแล้วคุณปวดขนาดนี้นมบวมมากเลยเมื่อก่อนเนี่ยนิ้วก็เกไปหมดเลยเพราะเป็นภูมิแพ้แล้วก็แพ้ภูมิแล้วก็เป็นมะเร็งแล้วก็เป็นซีสต์แล้วก็เป็นสโตรกแล้วก็เกล็ดเลือดไม่สมบูรณ์กระดูกบางครบทุกอย่างในร่างกายไม่มีส่วนไหนที่มันไม่เป็น เอาง่ายๆนะคะทุกอย่างดีขึ้นตอนนี้ไม่ได้กินยาอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ตรวจติดตามผลนะคะอาการชาข้างนี้ก็เคยเป็นหมอก็ไม่ได้ให้ยาหมอก็ตรวจติดตามผลเขาบอกว่าถ้าเป็นอะไรหนักๆแล้วมานะอ๋อตั้งแต่มาหาคุณย่านี่ฉันก็ไม่มา แบบฉันก็ไม่มีทางผ่าแน่เพราะตรงนี้ก็เคยผ่ามาแล้วแล้วหมอบอกเดี๋ยวผ่าอีกอ๋อหมอไม่ต้องผ่าแล้วค่ะตอนนี้กำลังใช้ในใจใช้ฉันจะใช้ของคุณย่าให้ยุบให้ดูฉันจะต้องทำให้ได้ก็คิดอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นหมอก็บอกคุณกลัวอะไรล่ะไม่ต้องกลัวผ่าแล้วมันก็ดีขึ้นนะฉีดสเตียรอยด์คุณก็หายปวดคุณจะมาทนปวดอยู่ทำไมหมอใช้คำนี้เลยนะคะบอกไม่เป็นไรค่ะคุณหมอยังอยู่ได้ตอนนี้ไม่ค่อยปวดแล้วก็บอกเงี้ยหมอก็โอเค อันเนี้ย กราบขอบคุณคุณย่ามากๆเลยค่ะเพราะว่าวิชานี้เชื่อมั่นว่าใช้ได้จริงค่ะเพราะได้กับตัวเองเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ